ครับผมครับสำหรับผมนะครับก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจมากๆแบบที่แบบวันนี้ได้มาถึงแล้วครับก็เป็นฟิตติ้งอย่างทางการครับแล้วก็ได้ใกล้ที่จะเปิดกล้องแล้วครับก็ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็พวกผมจะทําให้ดีที่สุดเลยครับครับก็สาหรับกล้องก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับแล้วก็แบบคิดว่าแบบเพื่อนพี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ทุกคนก็แบบตื่นเต้นเหมือนกันที่แบบจะได้ สแสดงในโปรเจกต์นี้ครับก็ช่วงที่ผ่านมาพวกเราก็แบบเวิร์กช็อปแล้วก็แบบมีเรียนแอคติ้งด้วยวมีเวิร์กช็อปด้วยแบบหนักเลยก็พวกเราก็แบบอยากทำให้แบบออกมาดีที่สุดครับยังไงก็ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเ,เมื่อกี้ฟิตติ้งเมืนนะ่อกี้ฟิตติ้งก็สนุกจริงเหรอครับมันเขินตรงไหนกล้องกล้องเหรอไม่รู้เหมือนกันยัง <laughs> ไงพี่โอไนไคร ล <premises? S 1> มเนิดหนึ่งครับตรงไหนอะไ่มันเขิตรงตรงที่ถ่ายรูปครับจริงก็ถ่ายรูปแล้วคนคนเยอะคนเยอะก็เลยเขยนเขินครับเขินลงี่พี่พี่เชียร์หรือเปล่าใช่ครับตอเรากลับาแบบว่าได้ใส่ชุนักศึกษาแล้ว่าเ่บอก่า้าโปรเจกต์อะเป็นยังไงบ้างครับกล้องจะดขานานใช่ครับกล้อง ใส่บ้างครับก้องใส่เสื้อช็อปไม่มันร้อนเสื้อช็อปใส่ไม่ไหวใส่สกู๊ตร์แต่ว่าเสื้อช็อปกับเสื้อผู้ศึกษาสีขาวเนี่ยชอบมากกว่ากันผมเหรอครับชอบน้องคู่ครับไม่ติดชอบน้องก้องใส่ถุงนักศึกษาครับหรือว่าชอบน้องก้องใส่อะไรก็ชอบหมดครับยังไงครับใส่แบบน้องกล้งมาจากท้องไหนต้องจังใจเลยครับที่หนักใจเหรอครับ พอเป็นที่แบบกังวลนิดนึงใช่ไหมครับอาจจะเป็นเรื่องการพูดเพราะแบบรู้สึกว่าแบบกล้องก็เพิ่งถอดเล็กมารู้สึกว่าแบบยังไม่ค่อยชินกับการพูดเท่าไหร่ครับสำหรับผมนะครับก็ูเร็วไปนิดนึงด้วยครับสำหรับผมนะครับก็มีกังวลเรื่องการพูดแล้วก็การใช้ voice ครับเพราะว่ารู้สึกว่าภาษาไทยผมยังไม่ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ครับก็จะไปอ่านหนังสือภาษาไทยเยอะๆครับแล้วก็พูดให้ใช้วรรคดีลำดำ ใช่ครับก็จะพยายามให้ดีที่สุดครับแบบในการเรียนรู้ภาษาไทยมากกว่านี้ครับแล้วก็การพูดก็อยากให้มีบีดตามพี่หมื่นฟ้าครับเพราะว่าการพูดเราแบบอะไรที่เล็กๆและมีรายละเอียดเยอะๆก็จะพยายามทาให้เหมือนพี่หมื่นฟ้ามากที่สุดครับไม่จะก็ยังไม่เข้าฟังคะเาที่ว่าเราเยรับอูมีเยอะเลยครับ <c oughs> <c oughs> มีเยอะเลยครับก็มี เรื่องของอการพูดเป็นประโยคครับบางครั้งผมไม่เข้าใจประโยคอย่างนี้ผมก็จะพูดสลับไปสลับมาอย่างเช่นแบบมีบทหนึ่งนะครับที่พี่ตอนที่เราลองเว<อ>ิร์กช็อปแล้วล้วก็แบบมีแบบลองเอาบท,บทมาลอ,ลองเล่น<ะ>ดูใช่ครับอะไรนะอะไรอนาคตอะไรนะบอกว่าแบบเออแบบผมจะไม่เสี่ยงอนาคตผมไปตอนนี้หรอก นี่ครับแต่ว่าตอนนั้นอะผมพูดว่าผมจะไม่เสี่ยงตอนนี้หรอกอนาคตผมอะคำมันก็สลับกันใช่ครับเป็นแบบปัญหาเรื่องระโยคครับแล้วทักล้องช่วยเรไมกล้องช่วยหัวเราะครับเพราะมันตลกคะแบเข้าไปแล้วแบบเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่แล้วแบบก็ท่องสักแป๊บหนึ่งก็ทําได้แล้วครับใช่ครับเพราะว่ามีน้องกล้องคอยช่วยครับอ ใช่ครับคือเมื่อวานเนี่ยรู้ว่าจะมาฟิตติ้งวันนี้เมื่อวานก,ก็เลยไปกินหมูกระทะมาเลยอืมก็ให้แก้มเยอ,ยอ, <laughs> อจะเระาพิ่รคเตอร์ที่หนึ่นานหนมเหมือนเาครับถ้าเทียบโดยตรงแล้วก็มีมีส่วนที่คล้ายมากๆเลยครับแล้วก็มีส่วนที่ไม่เหมือนเลยก็มีครับอย่างเช่นที่ไม่เหมือนก็คือเป็นความที่ที่หมื่นฟ้าเป็นคนที่ สู้งานมากๆเลยครับแบบคือในในใน์ทของการทํางานพี่หมื่นฟ้าก็จะเป็นคนที่แบบเด็ดขาดแบบทุกอย่างเลยครับแบบเป็นคนสุขุมอย่างนี้เขาก็จะแบบสุขุมวิทย์ไม่ใช่อะไรทั้งหมดครับก็จะดุมากๆเลยครับในการ,าร์ทก็์ทของการทํางานครับแต่ว่าถ้าอยู่กับน้องที่รักอย่างนี้ก็จะเป็น,นอยู่คนนึ่งไปเลยก็จะเป็นแบบผู้ชายแบบอุ่นน่ารักน่ารักคาต้องโทรเป็นไรัครับตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมอุ่นหรือเปล่าแต่ว่า ให้น้องกองตอบละกันยังไงคะสุขูบวิทย์ไหมน่าจะไกลไปหน่อยครับรถติดด้วยอืเละยังไงเขาเหมือนไหมเขาเหมือนก็ก็เหมือนแหะครับรู้สึกว่าที่มีไม่เหมือนมีแบบแค่แบบน้อยมากที่ไม่เหมือนหรอกเขาบอกว่าหลอกว่ะจริงไหมครับทุกคน,น,น,กกนครับผมก็ <c oughs> ก็ถ้าเรื่องแอ๊ก็คือ <c oughs> ผมว่าแบบพอสูสีกันเลยนะระหว่พี่เหมือนฟ้ากับพี่โทแต่ว่าแบบรู้สึกว่าพี่เหมือนฟ้าอาจจะเป็นเป็นแบบคนที่แบบตัดสินใจเร็วแบบตัดสินแบบเด็ดขาดมากกว่าแต่ว่าพี่โทเขาแบบอาจจะแบบคิดรอบคอบกว่าว่าแบบเออเราควรจะทาอย่างนี้ดีไหมอย่างนี้ดีไหมใช่ใช้เวลาในการใช้เวลาในการตัดสินใจหน่อยก็เลยแบบมันก็มีสิ่งที่อาจจะไม่เหมือนเพราะว่าแบบถ้ารีบไปเลยบางครั้งมันก็อาจจะแบบใจร้อนเกินไปหน่อยครับแล้วที่รักกับกล้อง็ก้องว่าที่รักกับกล้องก็ แทบจะเหมือนกันหมดเลยครับแต่ว่าจะมีแค่บางอย่างที่ไม่เหมือนกันคือที่รักจะเป็นคนที่แบบชอบทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยแบบรักทุกอย่างรแบบักแมวรักแมวคือรักทุกอย่างเลยแต่ว่าแบบก็องจะมีแบบสิ่งที่กลัวเหมือนกันก็เลยแล้วก็ที่รักเนี่ยจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีตลอดเวลาก้องรู้สึกว่าแบบก้องมองแบบโลกในความเป็นจริงก็เลย mm. รู้สึกว่ามันก็จริงจิมันก็ไม่ได้มีแบบทุกอย่างมันก็ไม่ได้ดีตลอดแบบไม่ได้ดีเสมอไปก็รู้สึกว่า มันก็เป็นข้อที่แตกต่างระหว่างกล้องกับทีรละเหมือนกันครับเดี๋ยวพอเราแบบว่าสวนบทเป็นทีละเป็นยังไงเราคืเราจะต้องการเป็นแบบเป็นเอ็นจิเดียวกับทีละครับต้องเป็นเอ็นจิเดียวกับทีรละเลยส่วนพี่โทเนี่ยก็คือที่เหมืนฟ้าแล้วก็จะเป็นฟิวแบบโอนเสร็จดีรวยมากเติมใส่เฟใช่ครับอันนี้เติมเฟย์เลยคะหรือว่าเปย์อันนี้เดี๋ยวให้พี่เหมือนฟ้าเปยครับเอาแล้วพี่โทอ่ะพี่โทพี่โทขอนิดนึง ครับผมเป็นบางโอกาสบางโอกาสที่ได้เจอครับอยากเป็นหมูกระทะใช่แล้วก็พี่เขาบอกจะซื้อร้านหมูกระทะเลยตอนไหนไม่ใช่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 ซื้อแฟนชายมาเปิดพี่โทรมาแต่ว่าแบบเปิดหน้าบ้านแล้วแบบมีแค่โต๊ะเดียวอืมรับรับผู้ชายคนเดียวหรอใช่ครับครับพนักงานก็คือผมคนเดียวเหมือนกัน อันนี้แบบบอกให้พี่เขารับรู้จะได้เปิดไม่อยากไายใช่แต่พี่ก็อยากได้ลูกค้าเหมือนกันนะครับต้องมาทุกวันไหมได้เขาให้เปิดหน้าบ้านเช้าได้โอ้โหหน้าบ้านน้องไม่มีที่ให้เปิดแล้วครับเราจะแ่เราแค่เราแค่จเปิดไหมหรือเราจะเคลียร์พื้นที่เขาไหมเดี๋ยวเอาจักรยานออกให้โอเคได้ ก็ตัวเดียวเหรคักคุณเดียวใช่ตัวเดียวก็อีเดียวก็อีเดียวเห็นไหมพี่เก่งไหมเก่งแ่ข้างหลังพี่โเขาถ่ายอะไวามาแล้วเนี่อ๋อย่างนี้นี่เองชึ้งต่อยครับผมนิดนึงนิดนึงนี่เามสดอะไรแต่ังน่า อตอนถอดกับไม่ถอดก็น่ารักคนละแบบครับล่าสุดเห็นคอสบ้ากคนที่ซ้อมนั่งชิลกุกกี้อ๋อเขากินหมดแล้วอ่ะไม่ได้กิหมดแล้วคือเขาไม่ได้มาให้เราหมดตั้งแต่ที่บ้านแล้วครับใช่ครับทำไมไม่หนังที่โบวบ้างคะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะทำใหม่ให้ครับอืมได้เดี๋ยวก็อยทำใหม่ใช่สักวันหนึ่งที่อยากทำแล้วฮันนะได้ครับจะทำให้ที่โบว์เยอะแค่ไหน เอาเป็นชิ้นเท่านี้ชิ้นเดียวชิ้นเท่านี้โอ้โหข้าวเตาอ,อบได้ปะเนี่ยเขาไม่ได้ต้องซื้อเตาอ,อบใหม่แล้วอ๋อซื้อเตาอ,อบใหม่อันนี้เขาบอกใครบอกก็คืออ๋อเดี๋ยวน้องกองจะไปซื้อเองใช่ไหมไม่พี่โทรซื้อมาให้ครับก็รอติดตามครับคุกกี้ของน้องกองอ๋อในเรืพวกที่รอติดตามคนแรกเลยใช่ไหมผมรอติดตามครับทำไหมคะสนุกดีไหมทำได้ครับทำได้ตลอดแต่ว่า แถมแบบยาแบบทองแก้ท้องเสียด้วยได้ครับขายแบบเป็นแพ็คเกจอต้องการแบบ,แบ,บใส่เขาไปในนี้ด้วยทำไมเราไม่มั่นใจหรอคมั่นใจครับแต่ว่าแบบไม่คือน้องน้องเขาจะให้ผมปวดท้องอเ,เล่นๆครับผมใช่ครับ <laughs> น,น <laughs> อะไรนะครับเล่้อฐานเร่งเร่งอ๋อเร่งถ่านอ,อ,อ๋อครับก็ครับก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราให้ราเปอร์เซ็นท,ทุกอย่างก็จะไปได้ดีครับคก็คคน่าจะทันอยู่แลวแน่ๆเพราะว่าแบบเราก็จะมีการเปิดกล้องภายในสิ้นเดือนนี้แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะยังไงก็ทันออนปีนี้แหละครับครับผมแลตอนนี้ก็คือ ครับอ๋อถ้าแบบเรียกอยู่แล้วครับเอ้ยฮะไม่ว่เราไม่ค่อยไม่ค่อยแข่งภาษาไทยใช่ครับเว่าเรียกน้องก้องอยู่แล้วแล้วก็แบบเรียกที่รักบ่อยอี้ครับเรียก้องก้องแล้วชินอยังเวะหลาดที่เขาจะได้ีรักกันแบบว่าเข้าเอร์อก็ก็ก็เริ่มชินแล้วครับเพราะแบบมีเวิร์กช็อปกันมาไงกันเลยครัไหนลองดูที่รัก ไฮ้ไมคะได้ค่ะได้ไหมได้ได้ได้เขาเรียกที่รักหรือรักกันตรงนี้ฝ่ายเนี่ยค่ะเขาให้แฟนเราตามเนาะตรงีทั้งแบบวงส่วนแ้วเปิดกล้องดูครับก็ฝ่า เรื่องกี่หมื่นฟ้า Your Sky the Series นะครับเพราะว่าก็พวกเราเป็นนักแสดงนำนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกผมแล้วก็เดี๋ยวพวกผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยครับแล้วก็ขออิง <c oughs> นะครับเออ Please follow us the Your Sky Series uh, Thomas and Gong will do our best to uh, make this series the best series that we ever made <c oughs> ครับผมแล้วก็ ตอนนี้ทางค่ายก็มีประกาศวันบวงสรวงไปแล้วนะครับก็อยากให้พี่ๆสื่อแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนมาให้กําลังใจเราในวันที่บวงสรวงด้วยนะครับแล้วก็เราก็จะมีใหยคิวแรกภายในเดือนนี้ด้วยก็ฝากทุกคนเป็นกลังใจให้พวกเราทีมนักสแสดงเรื่องกี่หมื่นฟ้าทุกคนด้วยนะครับครับก็ฝากทุกคนเป็นกําลังใจให้ที่รักแล้วก็ พี่หมุนฟ้าครับแล้วก็นักแสดงทุกๆคนด้วยนะครับพวกเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ